ไม่ได้เต้น พูดไม่ได้ค่ะ
ที่โต๊ะได้เอ้ยอยู่ที่เก้าอี้ได้
กำลัง
เดี๋ยวพี่จะทำคลิปเดี๋ยวพี่จะทำคลิป
ตัดให้ขาดตัดเลยชับชับชับตัดให้ยับตัดชับชับตัดให้ขาดตัดให้ขาดตัดเลยชับชับชับตัดให้ยับตัดชับชับตัดให้ขาดอย่าไป เสียดายท่องไว้ว่าไอ้ดนแค่ นั่นคน หรือมามวย ทำไมทำไมอยู่ไกลแล้วคัน ฉันเข้าดู มันรินไร อย่าไปอย่าไปเข้าใกล้เที่ยวคัน อย่าไปรับแอดแชทกับคนแบบนั้นคนที่ทำให้นอนร้องไห้ ก็โทรมาหาให้ตัดสายไปก็เดินมาไกลก็ให้หนี อย่าไปพูดกับมันรู้ ถ้าได้ชูอย่าไปคุยกับมันรู้ รักมันไปอย่าไปคุยกับมันรู้ คงใจไว้หนี ไปหนีไปหนีไปหนีไปอย่าไปคุยกับมันรู้ เป็นผลงานของครูมัดซีเองเลย ค่ะเชิญเชิญขึ้นไปเวทีเลยค่ะทุกคนค่ะเจ๊ขามาค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ จำได้หรือไม่ ใครทำใครทำให้มีน้ำตา ว่าเธอจะยืนได้อย่าทำอย่าทำให้มันไร้ค่า ก็โทรมาหาให้ตัดสายไปก็เดินมาไกลก็ให้หนี อย่าไปคุยกับมันรู้ คนได้ชูอย่าไปคุยกับมันรู้รักมันไปอย่าไปคุยกับมันรู้ แข็งใจไว้หนี ไปหนีไปหนีไปหนีไปไปคุยมันรู้ ทุกเวทุกนาทีถ้าไปได้ดีแล้วคงไม่มาอีกไว้ เขานั้นคงแน่ง่ายเบื่อนั่งหลังไปเบื่อเคี้ยวเกี่ยวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวกันที่กันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อดี ได้เจอคนแล้ว ปากแดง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 ที่ได้เรียกลูกไม่ได้ไม่ได้เรียกกันหน้ามาน้ำตาสวงคนซื่อยาเขาเลยไม่ห่วงไม่สนเอาหมุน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 ทุกคนหมุนเวลาเราเที่ยวข้าไม่ดังตัวเดียวก็จะได้คนเดียวคน หนูไม่เราลองคนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง วาย